เซเดือนทำทันทีในวันนี้นะครับแน่นอนจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากโครงการคนละครึ่งพลัสนะที่ลงทะเบียนกันแล้วต้องบอกว่าวันนี้นี่เริ่มต้นสำหรับร้านค้าที่จะลงทะเบียนนะแต่ว่าประชาชนก็จะเป็นอาทิตย์หน้านะครับทีนี้มาย้ำความสำคัญกันสักนิดนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยนะเป็นโครงการสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปี
ค่ะ อืม อืมค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสร้างรายได้ลดรายจ่ายกับประชาชนและก็ยังช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการนะครับโดยจะเปิดให้ร้านค้าและก็ผู้ประกอบการนี้ลงทะเบียนเข้ารวมตั้งแต่วันนี้นะครับ สิบห้า
ค่ะ
ตุลาคมถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม คนละครึ่ง พลัส นี่เป็นภาษาไทยนะพิมพ์ง่ายๆเลยนะครับโดยทางด้านของนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการส่งต่อข้อมูลให้กับกรมสรรพากรและก็ไม่มีการเรียกเก็บภาษีย้อนหลังให้กับร้านค้าอย่างแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะส่วนประชาชนก็ลงทะเบียนรวมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การใช้บริการของ Food Delivery นี่ก็เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะ แล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐบาลก็จะเติมวงเงินเพิ่มให้เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนข้อกังวลในกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาในการลงทะเบียน นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเฟสสองค่ะ โดยจะประกาศวันและก็ขั้นตอนที่จะเจ็ดอีกครั้งหลังจบเฟสแรกนี้ไป นอกจากนี้รัฐบาลก็กำลังทบทวนให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แก่ผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน
อืมครับ
เพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้โดยไม่ตกหล่นนั่นเองค่ะ
ครับย้ำนะครับว่าสำหรับใครแต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้โครงการคนละครึ่งมาก่อนเลยนะ
อืม
ในช่วงนี้นะครับถ้าว่าลงทะเบียนวันจันทร์หน้าใช่ไหมแต่ว่าสามารถไปยืนยันตัวตนต่างๆไว้ก่อนขั้นตอนก่อนหน้านั้นนะดาวน์โหลดแอปเป๋าตังไปยืนยันถ้ามันไม่ได้ปันปื้อไปธนาคารให้เรียบร้อยก่อนพอถึงวันจันทร์หน้าปุ๊บลงทะเบียนเลยนะครับส่วนใครแต่ว่ามีอยู่แล้วเขาบอกว่าเข้าไปเช็คสกิทว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วไหมนะครับแล้วจากนั้นก็จะเข้าไปตรง
ค่ะ เตรียมไว้ก่อนเตรียมแอปอะไรไว้ก่อนอืม อืม
G Wallet ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นแบนเนอร์กดเข้าไปลงทะเบียนแป๊บเดียวเลยนะครับแต่ว่าก็ต้อง
ลองกดเลยแล้วลองเช็คแล้วค่ะว่ายังไม่ถึงวันก็แสดงว่าได้พร้อมแล้ว
อ่า อืมพร้อมแล้วรอยถึงวันเฉยๆนะหกโมงเช้าวันที่ยี่สิบนะเตรียมมือกันไว้ดี
ถึงวันคอยไปกดอืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผม